สวัสดีครับในคลิปนี้นี่จะว่ากันด้วยเรื่องของการตั้งดวงกันต่อนะครับ จริงๆก็ใช้ดวงเดียวกับไป2คลิปก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นวิธีการตั้งดวงแบบของผมเองอะ่ะ ผมเอาคลิปอันนี้มาอธิบายเอาไว้ก็เพื่อให้คนที่ดูอยู่เนี่ยอย่างน้อยในเวลาผมเห็นผมตั้งดวงเนี่ยจะได้ไม่งงว่าเฮ้ยมันมาจากไหนวะอะไรอย่างเงี้ย คือผมกำลังจะบอกว่ามันก็คือวิธีการเดียวกันหมดแหละ มันต่างกันเพียงแค่กิมมิคดีไซน์เท่านั้นเองนะฮะผมสะดวกของผมแบบนี้ผมก็เลยตั้งแบบนี้ ถ้าคุณไม่สะดวกคุณก็ใช้วิธีการเขียน อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือคุณจะเขียนเป็นดวงอีแปะคลาสสิกอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีใครว่านะครับ เอาให้สื่อสารรู้เรื่องตรงกันเนี่ยคือใช้ได้หมดนะครับ มันเป็นเพียงแค่รูปแบบ ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ย มันก็จะมีเอาละมันก็จะมีแบ่งออกเป็น ราศีทั้ง12แหละนะครับ ในวงด้านในสุดเนี่ยคือดาวเกษตรไอ้นี่เคยกล่าวมาแล้วเนาะใครจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูเองแล้วกัน ทีนี้ไอ้วงที่มันถัดๆไปเนี่ยไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะมันเป็นดาวปรเกษตร อุดนะครับ แล้วก็นิด ซึ่งตรงนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงนะ เพราะฉะนั้นตัดทิ้งไปอย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ จริงๆจะเอา มาตั้งดวงกันบนนี้ก็ได้นะ จะได้ไม่งงนะครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยบางคนเดี๋ยวไปเฮ้ยอะไรวะแม่งเยอะว่ะบอกใจเย็นๆเอางั้นพื้นฐานนะ เราเอาตรงนี้กันก่อน คือสรุปง่ายๆอ่ะให้ background มันมีครบ12ราศีก็ได้แล้วนะครับ จริงๆจะมาตั้งกันบนนี้ก็ได้ นะครับไอ้อย่างเงี้ย เอามีราศีอยู่12อันใช่ไหมทีนี้ไอ้ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย นะครับ มันก็ทำออกมาเป็นอันเป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้เหมือนตัวหมากรุกนะครับหมากรุกที่เขาใช้เล่นกัน ตัวหมากฮอสอย่างเงี้ย ผมก็เอาสัญลักษณ์ของปัจจัยต่างๆเนี่ยไปแปะเอาไว้ แรกเริ่มเดิมทีที่ทำเนี่ยนะฮะมันเกิดมาจากผมเนี่ย ปวดตาเวลานั่งมองจอนานๆนะครับ สมัยก่อนผมทำอาชีพเขียนหนังสือขายวันๆก็นั่งแต่มองจอนะฮะบรรณาธิการบริหารนะทำอะไรอ่ะ วันๆก็นั่งอ่านแต่ article ชาวบ้าน มองแต่จอทั้งวันอะนั่งแก้นู่นแก้นี่เขียนโน่นเขียนนี่นานๆเข้าสายตาก็แย่เหมือนกันแถมก่อนหน้านั้นก็ ทำงานสายคอมพิวเตอร์กราฟิกอีกนะครับพวก animator อะไรพวกเนี้ย สายตามันก็แย่ว่ะพอเวลาอายุมันมาก ก็เลยเอาวะใช้วิธีการอย่างนี้กันดีกว่ามันทำให้เรานั่งมองจอได้นานขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องให้เครดิตอยู่หน่อยนึงว่าผมได้รับอิทธิพลมาจาก โหราศาสตร์จีนสำนักหมากรุกจีนของอาจารย์นฤทธิ์นะพอดีตอนนั้นไปเรียน โหราศาสตร์จีนไปเรียนสำนักหมากรุกจีนเนี่ยแหละ แล้วก็เลยได้ไอเดียว่าเฮ้ยมันก็เข้าท่าดีเว้ย มันช่วยทำให้เราเนี่ยมันไม่ต้องมองจอไม่งั้นนะเวลาเราตั้งดวงในจอคอมพิวเตอร์ ก็นั่งมองมันอยู่นั่นแหละนะฮะเพ่งกันไป ปวดตาชะมัดนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนมาใช้อย่างนี้แทนที่จะต้องเขียนในกระดาษก็มาเป็นอย่างเงี้ย มันก็สะดวกดีไม่เปลืองกระดาษด้วยนะครับ อ้าวทีนี้ก็ดูนะอย่างสมมุติเนี่ยไอ้นี่กระดวงเก่าเนี่ยแหละนะฮะขอให้ดูฮะว่าตรงนี้ราศีเมษมีอะไรบ้างล่ะ ผมก็แค่เอามันวางไว้เองเนี่ยในราศีเมษมันมีอาทิตย์มีศุกร์มีพุธมีมนุษย์ยู ก็ใส่เข้าไปสิอาทิตย์ พุธ ถ้าช่องไม่พอตำแหน่งไม่พอก็ให้มันเบียดเบียดกันหน่อย นะครับศุกร์ นะครับแล้วก็มีมนุษย์ยูด้วย มนุษย์ยูมนุษย์ยูมนุษย์ยูอยู่นี้ ไอ้ตรงนี้มีอังคารเราก็วางอังคารลงไปในราศี เมถุนใช่ไหมครับตรงนี้มีลัคนาเราก็วางลัคนาลงไปในกรกฎ อ้าวแบ็คคัสกับจันทร์อยู่นี่เราก็ใส่ลงไปเอาแบ็คคัสกับจันทร์เว้ยอยู่ตรงนี้ ที่เหลือไม่มีตรงนี้มาเป็นพฤหัสกับพลูโต เราก็ใส่เข้าไปพฤหัสอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นเสาเสากับพลูโตเราก็ใส่เข้าไป อันนี้มีเนปจูนด้วยนะครับ อ้าว เหลือ ราหูกับเกตลืมใส่ขอโทษที ราหูกับเกต ขอโทษนะ ราหูเนี่ยมันอยู่ราศีพฤษภ8องศา18องศา3ลิบดาเราก็ใส่ลงไปที่ราศีพฤษภ เกตอยู่ราศีตุล นะครับอยู่ตรงนี้ เล็งอาทิตย์พอดีแหละนะครับอยู่10องศา39ลิบดาในการวางก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ทีนี้เอาส่วนตัวผมอีกอะผมก็จะไม่วางอย่างนี้อีกแหละเพราะผมมีความรู้สึกว่ามันรก ผมก็เลยชอบวางเขาเรียกว่าวางบนเส้น นะ คือไอ้แผ่นที่ผมใช้ประจำเนี่ยมันจะมาอย่างนี้สังเกตดูตีเป็นเส้นยาวแล้ว เพราะฉะนั้นแทนที่ผมจะต้องมาวางกระจุกกระจุกกันเนี่ยผมใช้วิธีวางเรียงอย่างนี้เลยครับ โอเคถ้าพื้นที่มันไม่พอมันก็ต้องเรียงเรียงกันหน่อยอะเนาะ แต่ถ้าอันไหนมันพออย่างเงี้ยอย่างสมมุติ ใน พฤหัสกับเนปจูนเนี่ยนะ มันอยู่ในราศีมีนเนี่ยผมใช้วิธีวางทับเส้นเอา เพราะว่ามันทำให้ ดวงเนี่ยมันดูเป็นระเบียบกว่า นะครับถามว่า มีเหตุผลอื่นอีกไหมก็เนี่ยมันช่วยทำให้เราเล็งมุมกัน ได้เป็นแนวสายตาที่ง่ายขึ้นนะฮะถามว่า เฮ้ยมันจะเป็น เรื่องสำคัญอะไรขนาดนั้นไหมก็ไม่นะ บางคนก็วางอย่างนี้ก็มีแต่ผมชอบวางนี้ผมชอบวางบนเส้น มันเล็งง่ายดีนะฮะเล็งง่ายกว่า แต่ตอนไหนเบียดกันมากๆเราก็ขยับหนีออกมาให้มันไกลๆหน่อย เราก็จะได้เห็นมันง่ายขึ้นเท่านั้นเองนะฮะไม่ได้ อะไรกับมันมากหรอกอย่างเงี้ยถ้าวางชิดๆกันมันก็เบียดใช่ไหมล่ะเราก็เลื่อนมาไกลๆหน่อยก็ได้ อย่างนี้ แต่การทำอย่างเงี้ยมันจะไม่เห็น เขาเรียกว่ามันจะไม่เห็นตัว องศา เพราะว่ามันไม่ได้เขียนใส่เข้าไปนะครับ ก็อาจจะต้องมีเป็นโพย องศาแล้วก็ลิดาเนี่ยวางอยู่ในลักษณะแบบนี้ บางทีก็มีทริคเหมือนกันนะ เช่นว่า เวลา มันอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าดาวไหนที่มันห่างกันนะ อย่างสมมุติ ไอ้เจ้า พฤหัสกับเนปจูนเนี่ย สังเกตดูอ่ะมันห่างกันมากอ่ะ บางทีผมก็จะตั้งห่างกันให้รู้ว่าไอ้พวกนี้มันห่างกัน แต่ถ้าอันไหนมันชิดกันมาก มันชิดๆกันหน่อยอ่ะ ถือว่าโอเคใกล้ๆกันนะ ผมก็จะวางติดกันเลย เพื่อที่จะให้รู้ว่าโอเคไอ้พวกนี้มันใกล้กันนะ บางทีก็เว้นไว้หน่อยนึงจะได้รู้ว่าใกล้แต่ใกล้ไม่มาก ห่างกันประมาณสัก10องศาเห็นจะได้นะ ถ้าชิดกันเลยนี่แสดงว่า อยู่ในเรนจ์ที่ประชิดกันมากนะครับ บางที ดาวมันทับกันนะฮะ ดาวมันใกล้กันมาก เช่น อย่างในดวงเนี้ย พุธกับมฤตยูเนี่ยมันทับกันมาก บางทีผมก็เล่นง่ายวางแม่งนี้เลย นะฮะ ทับกันอย่างนี้เลยก็จะได้รู้ว่าดาวมันกำลังทับกันอยู่ ไอ้พวกนี้เป็นทริคอะไม่ได้มีเป็นอะไรมากมาย ตรงนี้ก็ดูเอาไว้เป็นน้ำจิ้มกันแล้วกันนะฮะ ทำความเข้าใจกับมันนิดนึงก็แล้วกัน ต่อไปในอนาคตเวลาไปถึงเนื้อหาที่มันจะเป็นการอ่านดวงกันแล้วเนี่ยนะครับ บางทีผมจะตั้งดวงอย่างเงี้ย แล้วก็อ่าน ก็จะได้ไม่งงว่ามันมาจากไหนนะครับ ก็ยืนยันอีกครั้งว่า มันคือ รากฐานเดียวกันหมดนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกวิธีการ แล้วแต่เราจะออกแบบมันเท่านั้นเอง ไม่ได้มีกฎตายตัวอะไรหรอกนะครับ เอ้า คลิปนี้จบแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันเรื่องอื่นกันต่อ